โบว์ เบญจวรรณเปิดใจรักล่มเผยสภาพจิตใจตั้งแต่เลิกก๊อต จิรายุต้องดูวันต่อวัน พร้อมยอมรับทุกการตัดสินใจ โบว์ เบญจวรรณออกงานพบปะสื่อมวลชนครั้งแรกหลังยุติความสัมพันธ์ 10 ปีก๊อต จิรายุ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวโบได้ออกมาเปิดใจผ่านรายแฉ โดยกล่าวทั้งน้ำตาว่าปัจจุบันได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มก๊อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมบอกความรู้สึกตอนนี้ยังคงงงๆอยู่เพราะมันกระทันหันมากท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆ เป็นอย่างมากโดยโบว์ เบญจวรรณเผยว่าสภาพจิตใจวันนี้โอเคเราดูกันวันต่อวันเวลาอยู่คนเดียวก็แล้วแต่วัน ช่วงนี้ค่อนข้างอยู่บ้านรู้สึกว่าการจัดการอารมณ์ตัวเองสำคัญ ช่วงนี้ได้นั่งสมาธิได้อ่านอะไรที่เจริญสติเราการอยู่บ้านจัดการอารมณ์ตัวเองเป็นอะไรที่สำคัญ แต่ก็มีบ้างถ้านอยก็จะโทรหาเพื่อนยอมรับก็ยังมีช่วงที่ร้องไห้คนเดียวอยู่ ช่วงนี้จะใช้ธรรมะเวลาที่เราดิ่งมากตั้งแต่วันที่ออกรายการแฉไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ทักไปเลยเราก็ไม่อยากทำให้ใครอึดอัด ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะวันนี้ยังไม่เข้าใจเหตุผลที่เขาเปลี่ยนไปแบบ 100% แต่พยายามเข้าใจไม่ขอพูดเรื่องที่เขาบอกปัญหาสะสม มีหลายอย่างที่อยากคุยกับเขาแต่เราค่อนข้างที่จะเคารพการตัดสินใจของเขา รู้สึกว่าถ้าใครอยู่กับเราแล้วไม่แฮปปี้เราก็ไม่อยากรั้งไว้ถ้าเขาอยู่จุดอื่นแล้วแฮปปี้กว่า ถ้าเรารักเขาจริงๆเราก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับตัวเอง ครั้งนี้ไม่ได้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นตอนนี้ก็พยายาม move on อยู่ คิดว่าครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สามบางทีมันไม่จำเป็นต้องหาคำตอบแล้วปล่อยให้เขาและเราได้เติบโต เชื่อว่าเป็นเพื่อนกันได้เพราะเขาก็เป็นคนดีทุกวันนี้ก็ยังเป็นห่วงไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับเขาเลย มีแต่ความหวังดีให้เราก็อยากเห็นเขาดีเขามีความสุข